สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรายการ
ดี ไอ วาย by VeggiesDairy ค่ะ
อีพี ที่
ค่ะ
มาสำหรับวันนี้ตามคำสัญญา
อืม
ที่เราจะต้องมาทุกเดือนทุกอาทิตย์
เดือนละสองครั้ง
เดือนละสองครั้ง
เพราะว่าเดือนที่แล้วเป็นยังไง เดือนที่แล้วมาครั้งเดียว คืออย่างนี้คือบอกก่อนว่าคือด้วยความที่ภารกิจยุ่งเหยิงของพวกเราทุกคน สตาฟเราก็มีไม่มากนะคะ ก็เลยต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเดือนที่แล้วเนี่ยเรามีกิจกรรมนอกสถานที่ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันก็เลยไม่ได้มาทำคลิปให้แต่ว่าเดือนนี้เรามาชดเชยให้แหละ
ใช่ค่ะ มีใครเจอเราที่งานบ้างไหม
เออเออเออใครไปเที่ยวมาคอมเมนต์หน่อยค่ะ
เจอบูธ Veggie Dairy ที่ไหน ทักทายกันได้
ทักเลยทักเลยอุ้ยพี่คนนี้หรือเปล่ายังไงยังไงซี
ค่ะ ใช่
นะ
มาเข้าเรื่องเราดีกว่าวันนี้เรามาทำเมนูอะไรกันดีคะ
อ่าวันนี้นะคะ เป็นเมนูคลายร้อนอีกแล้ว ใช่ไหมเพราะว่าร้อน
ใช่ ร้อนแบบนี้จะทำอะไรได้นะ
ทำอะไรดีอยากกินอะไรเย็นๆคราวที่แล้วอ่ะเราทำไอศครีมไปแล้วเนาะคราวนี้เนี่ย ความเย็นที่มากกว่า
อะไรดีอะ
อะไรดีอ่ะเฉลยเลยแล้วกันนะคะเป็นบิงซูค่ะ วันนี้
วันนี้จะเป็นเมนูบิงซูโยเกิร์ตข้าวบาร์เลย์
อืมเป็นยังไงดีนะ ก็คือหลายคนก็คือชอบทานแบบว่าบิงซูมันก็คือเป็นน้ำแข็งใสเกาหลีเนาะใช่ปะ
ใช่
เออเป็นน้ำแข็งใสเกาหลีแต่ว่า ทุกทีเนี่ยโดยโดยปกติบิงซูจะเป็นนมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เราก็เอามา adapt เนาะ
เปลี่ยนจากนมเป็นโยเกิร์ตแทน
อืมจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะไปดูกันเลยค่ะ เราเริ่มกันที่วัสดุอุปกรณ์เหมือนเดิมวันนี้มีอะไรบ้าง
อืม อืม
สำหรับตัวหลักของเราเลยในวันนี้แน่นอนโยเกิร์ตค่ะ ตัวนี้เป็นเซ็ตโยเกิร์ตจาก Veggie Dairy นะคะ นี่เห็นมีด้านล่างอะไรเอ่ย
ข้าวบาเล่ไง
ข้าวบาเล่นี่
วันนี้เราเลือกเป็นสูตรข้าวบาเล่มาใช้ทำกันนะคะ
ใช่ เพื่อให้มันมี texture ความหนึบ
อืมอืมอืมเผื่อว่าแบบใครชอบแบบว่ากินไปเคี้ยวไปนะ
ๆใช่ค่ะ ถัดไปสำหรับอุปกรณ์เข้าเข้าถึงอุปกรณ์ถุง
ถุงขนาด
ยางค่ะ
พอประมาณนะคะอ่ะ
ช้อน
ช้อน
แล้วก็ถ้วย
ถ้วยสำหรับใส่บิงซู
ใช่ค่ะ มีแค่นี้เลย
จบแล้วง่ายปะ
ง่าย
อ่ะเสร็จแล้วยัง <laughs> โอเคอ่ะเมื่อเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกัน
เริ่มกันเลยค่ะ
อืมวันนี้น้องเหมยจะเป็นคนนำสาธิตทำนะคะ
อันดับแรกโยเกิร์ตของเรา
อืม
เตรียมออกมาเปิดฝาเลยค่ะ แค่เปิดฝาก็หอมแล้วอ่ะ
อ่าทะลุแมส
ตัวนี้ใช้เป็นเซตโยเกิร์ตนะคะถามว่ากลิ่นโยเกิร์ตใช้ได้ไหม
ใช้ได้เหมือนกัน
ใช้ได้เหมือนกัน
แต่คิดว่าถ้าใช้ตัวเนี้ยจะได้ texture ที่มันฟูฟูปุยปุยมากกว่า
ใช่ค่ะ
มาลองดูกันนะคะ
เสร็จแล้วเปิดฝาเสร็จแล้ว เตรียมถุงค่ะพับถุงเลยจะได้เทใส่ง่าย
คือที่เลือกใช้ถุงคือจริงๆมันจะมีถุงอีกแบบนึงที่เป็นถุงร้อนนะเหมือนถุงแกงอะทุกคนแต่ว่าถุงนั้นอะบางทีถ้าเข้าช่องฟรีซอะ ขาดเนาะมันมันมันกรอบกรอบไปกับความเย็นนะคะก็เลยเป็นถุงแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ เสร็จแล้ว ใช้ช้อนสะอาดตักโยเกิร์ตของเราเนี่ยทั้งถ้วยเลยใช้วันนี้ใช้หนึ่งถ้วย เทใส่
ในถุง
น่ากินมากเลย ด้านล่างจะมีเนื้อของ
บางทีก็อยากให้วิดีโอมีกินนะคะทุกคน
ง่ายมากทุกเมนูของเราคือ จะพยายามหาอะไรที่แบบทำง่ายๆทำ
ก็คือทุกคนลองคิดดูว่าคืออันนี้เราอยู่กันที่ออฟฟิศเนาะ คือออฟฟิศมันก็คงไม่ค่อยมีอุปกรณ์ของอะไรมากมายหรอกเนาะเราก็หาที่อยู่แถวนี้นะคะ ซึ่งมันก็ไม่น่าจะต่างจากบ้านหรือว่าหอเนาะหรือว่าคอนโดของทุกคนเลยว่าบางคนก็มีค่าครัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังสามารถทำได้นะคะ
ที่ใส่ถุงเสร็จแล้ว
อันนี้ใส่ไปหนึ่งถ้วยตรงนี้หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมโดยประมาณนะคะใส่เข้าไปเลย
เสร็จแล้ววางบนจานค่ะแล้วก็ กดให้เขาเป็นแบน ยิ่งแบนจะยิ่ง แข็งตัวมาก
อ่าเพราะว่า เพราะว่าอันนี้จะได้กระจายความเย็นเข้าไป
ใช่ค่ะ
กำเมืองเพราะว่าเต็กเนยนะ
อ่ะโชว์ให้ดู
อ่ะ นี่เป็นแผ่น อยู่ในถุง
หลังจากที่ทำให้เป็นแผ่นนี้แล้วก็มัดหนังยาง แล้วก็นำไปแช่ช่องฟรีซค่ะใช้ระยะเวลาประมาณสามชั่วโมงเดี๋ยวเราไปดูกัน
อ่ะมัดหนังยางก่อนค่ะ ชอบเล่นอ่ะสนุกอ่ะ คือเป็นการหากิจกรรมทำกันระหว่างวันที่บ้านได้ด้วย
เด็กๆสุดๆนะคะ
ใช่เด็กๆก็คือแบบอยู่บ้านจะได้แบบ ลองทำนั่นทำนี่ได้อะไรอย่างนี้
แล้วก็เอาไปแช่ช่องฟรีซ
อ่ะมัดเรียบร้อยก็ไปแช่ในช่องฟรีซได้ ช่องฟรีซบ้านใครเต็มรู้นะช่องฟรีซเต็มกันบ่อยใช่ไหมเคลียร์ก่อนนะ แต่อันนี้ใช้พื้นที่ไม่เยอะนะคะ เป็นแผ่นบางๆเท่านั้นเองเอาไปวางได้เลย หลังจากสามชั่วโมงผ่านไป
ผ่านไปสามชั่วโมงไวเหมือนโกหก
มาแล้ว อันนี้ก็คือเป็นถุงที่เรา ไปแช่ช่องฟรีซเอาไว้นะคะออกมาแล้วเป็นแผ่นแบบนี้
ค่ะจากนั้นก็ เอามาทุบค่ะ
ก็
ของเราจะขอใช้เป็นแก้วนะ
ได้ จะทุบๆบดๆก็ได้นะคะ เป็นช้อน เป็นทัพพี อะไรทำนองเนี้ยก็ได้ เนาะ
เดี๋ยวขอวางไว้บนโต๊ะนะคะ
ค่ะ อ่ะ เพราะว่ามันมีถุงเนาะ
หลังจากที่เราทุบเสร็จแล้ว ก็จะได้เป็นนี้เลย
เป็น เกล็ดเกล็ดโยเกิร์ต
เสร็จแล้วเราก็ใส่ถ้วยที่เราเตรียมไว้ ถ้าเรายิ่งทุบละเอียดมันก็จะเป็นของที่แบบ
เล็ก
เล็กกว่านี้
ๆ อันนี้เราก็จะได้ texture ที่แตกต่างนะคะ
อาจจะใหญ่เลย
ได้เคี้ยว ได้ ได้กิน ได้มี texture มีกิจกรรมในปาก
หอมมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม เออ หอมจริงทุกคน
มันกินได้
เออ เออดี อย่างนี้นะคะ ก็คืออันนี้ได้ base ตัวบิงซูมาแล้ว นี่ โห
ช้อนคือแบบว่า เกาะติดแน่น
ช้อนเล็กปะ เออ เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงซิ ก็คือตัวเนี้ยเป็น โยเกิร์ตนมเนาะ ทีนี้ถ้าใครเนี่ยมีอุปกรณ์ท็อปปิ้ง อยู่ที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแยมเป็นซอสผลไม้ แยมผลไม้ หรือว่าเป็นผลไม้สดก็ได้
หรือเอานมแบบว่านมข้นก็ได้
นมข้นหวานหรือว่า
แยมสตรอเบอรี่
น้ำแดงอะไรเงี้ยก็ได้นะ จริงๆเรามีน้ำแดงอยู่ น่ากินมาก ขอใกล้ๆนิดนึง อ่ะ ใกล้ๆใกล้ๆทุกคน เป็นไงคะ เอ้ย น่ารักอ่ะ คือดี แอบชิมได้เปล่า <laughs> โอเค
ถ้าเป็นเด็กๆก็แบบโรยตัวน้ำตาลน้ำตาลปี๊บที่มีสีอะ
เออ rainbow rainbow หรือว่าจะแบบ ช็อกโกแลตเกล็ดเฮอร์ชี่อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ นี่คืออยู่ดีก็มีไอเดียมากมายเกิดขึ้นมาแล้วก็อยากไปกินละ
หอมมาก
เออ นี่ก็เป็นเมนูสำหรับ อี พี ที่ห้าในวันนี้นะคะ บิงซูโยเกิร์ตค่ะ
ทำตามง่ายมากจริงๆนะเมนูนี้ดูน่าทานมากเลยค่ะ
โอเค อย่าลืมไปทำลองทำกันดูนะคะ ได้ไม่ได้ยังไงคอมเมนต์เข้ามาได้นะ แล้วก็ฝากกดติดตาม Veggie Dairy ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแหละ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี ถัดไปค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ไปกินก่อนแหละ